I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผมคลิปนี้ยังอยู่ในวันก่อนนะทุกคนก็คือมาตามเก็บชื่อเสียงบันนี่นั่นเองนะในวันสุดท้ายที่ผมได้เติมเงินไปนั่นเอง เพราะว่าเราอยากได้ชุดครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราลุยซอมบี้จนเกือบหมดที่นี่เนี่ยเราจะได้แต้มเพิ่มอีกเท่าไหร่นะ โอเค ลุยกันเลยครับ ตรงนี้ผมเพิ่งมารู้ว่าถ้าเราใช้เลื่อยในการจัดการซอมบี้ทีละตัวแบบนี้นะครับ คือจัดการได้ในครั้งเดียวอะซอมบี้ตัวอื่นมันจะไม่รู้ครับ แล้วเราก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าซอมบี้มันจะได้ไม่วิ่งมาลุมเรา เอ้าเดี๋ยวตัวนี้มันรู้ตัวครับ เมื่อกี้ผมว่าผมกดย่องแล้วนะ เวรกรรม กลายเป็นวิ่งเข้าหาเฉยเลย ต้องมาสู้กับแบบนี้ มันจะทำให้เราชุดของเราอะครับ จะโดน damage แล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะสเกลของเสื้อผ้ามันจะลดลงนะ เดี๋ยวมันจะพังก่อนเวลาอันสมควรนะ ลดไปเยอะเหมือนกันนะน่ะ เก็บของก่อนครับ เฮ้ยปืนลูกซองเหรอ โอ้โอ ได้ปืนเพิ่มมา1กระบอกครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งก็ตามแต่ว่ามันใช้งานได้ดีเลยนะปืนลูกซองเนี่ย ตรงนี้ก็ใช้วิธีเดิม วิธีเดียวกันนั่นแหละก็คือค่อยๆโจมตีครับ มันจะได้ไม่เรียกพวกให้มาลุมเรา เพราะว่าถ้าเราโดนลุมเนี่ยมันจะเล่นยากนะครับ เลือดเราจะลดไวมากเลยอะเวลาที่โดนลุมเนี่ยนี่ปาดเดียว ใช้เลื่อยแดงปืดเดียวคือตุย เห็นไหมถ้าเราใช้ดาบธรรมดาฟันหลายที่อยู่นะ ขอฝากของไว้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ไปเราไปโซนริมคลอง เอ้ยไม่ใช่ริมน้ำมันก่อนดีกว่า ท่าเรือนะ แน่นอนว่าเราจะต้องลุยกับบอสก่อนครับ แต่ไม่แน่ใจว่ารอบนี้เราจะเจอกับบอสแบบไหนนะ แต่ไม่ว่าจะเจอบอสแบบไหนก็ตาม ขอให้ได้แต้มเยอะๆแล้วกันนะ แต้มชื่อเสียงบันนี่อะมา เดี๋ยวขอรอให้มัน cooldown ครบก่อนนะ ใช้ skill เลื่อยปาดเดียวครับ ปืดนี่ ปาดครั้งเดียว เรียบร้อย อันนี้รอแป๊บหนึ่ง เร็วๆเร็วๆเรียบร้อย ปืดนี่ จบเลย คือซอมบี้ตัวอื่นมันจะได้ไม่รู้ตัว ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะพิมพ์เขียวที่หาค่อนข้างยากนะครับสำหรับ เลื่อยแดงนะ ว่าที่เรือตีอันนี้ไม่น่าจะตายในครั้งเดียว นี่ ต้องหมาช่วยกัดด้วยแล้วก็โดนปืนนะ ไปลุยต่อ ตรงนี้มีซอมบี้ลุมแทะคนอยู่ครับ แสดงว่า เรามาตรงนี้ได้ช้าไปนิดนึงเนี่ยเพราะว่าศพคนยังเป็นศพ ค่อนข้างดีอยู่นะ ยังไม่เละ เหมือนเพิ่งโดนแทะไปได้ไม่นานนะครับ อยู่ไหนออกมาแล้วอยู่นี่อยู่ด้านบน เรียบร้อย เอาอันไหนก่อนดี <laughs> เพราะว่า เราไม่รู้ว่าตู้ไหนมันมีบอสไง ลุ้นก่อนครับตู้นี้มีบอสเปล่าอึ๊บไม่ใช่อันนี้ซอมบี้ผิวซีด ต้องระวังเวลามันโดนเวลาโดนมันตบเนี่ย เลือดเราจะลดเยอะนะครับ แล้วเราจะติดสกิล เราจะติดสถานะเลือดไหลด้วยนะ ต้องระวัง เอ้ยยา แล้วค่อยกลับมาเก็บก็ได้มั้ง เอ้ยไม่สิตรงนี้มันเก็บได้มันมีพื้นที่เก็บนี่ปะลุย ต่อไปครับล็อกเกอร์นี้ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นี้ จะมีตัวนักขุดเหมืองหนีก่อนตัวนี้อีกแล้ว คือตัวนี้มันจะทำให้เราเสียเวลาในการทำคลิปไงดังนั้นเดี๋ยวผมขอ เขาเรียกว่าอะไรอะเร่งคลิปตอนช่วงที่สู้กับมันเลยนะครับเพราะว่าผมใช้เทคนิคแบบประหยัดอะนะ เทคนิคตรงนี้ครับสู้บั๊ก <laughs> เรียกบั๊กรถบรรทุกนะนี่ คือตอนนั้นผมใช้เทคนิคในการเอาเลื่อยจัดการนะครับ คือเลื่อยมันจะสร้าง damage ประมาณ 15-20 ถ้าติด crit ด้วยก็จะลดประมาณ 30อะ ในช่วงแรกๆนะครับ เมื่อก่อนตอนที่เล่นใหม่ๆอะผมใช้ปืนสู้กับตัวนี้นะ ซึ่งมันสู้ค่อนข้างยากเหมือนกันเวลาที่เราจะหลบหลีกมันนะเพราะว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ท่าโจมตีของมันอะ คือมันจะมี 2-3 ท่าที่แบบทำให้เราหลบไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นที่ในการโจมตีของมันค่อนข้างกว้างและไกล แล้วมันโจมตีต่อเนื่องด้วย เวลาที่เรารับ damage จากมันน่ะเราจะไม่สามารถคิวเลือดได้สักระยะหนึ่งนะครับ โดนมันตบอีกทีหนึ่งก็คือแบบตุยได้เลยอะ ดังนั้นผมว่าวิธีนี้น่าจะ work สุดก็คือใช้เทคนิค bug รถบรรทุกนี่แหละ bug มุมรถบรรทุกเนี่ย น่าจะช่วยได้ค่อนข้างดี แต่ว่าผมก็เสีย กระเป๋ายาไปเยอะเหมือนกันนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วก็ดูจากสภาพได้ว่า ใช้ไปหลายกล่องเหมือนกัน เพราะว่าบางที เราก็กะจังหวะไม่ถูกเนาะ โผล่ไปในจังหวะที่มันแบบต่อยเราสวนกลับได้แบบนี้เราก็เลยแบบรับ damage เข้าเต็มๆ เนี่ยดูดิเห็นไหม เลือดลดแบบ ลดเยอะมากนะครับ แล้วบางทีเราเล่นอยู่ในมุมปกติของเราอ่ะอยู่ๆมันก็ไหลเข้ามันก็ไหลมาหาเราเฉยเลยอ่ะ เหมือนบั๊กมันอยากให้เราแบบโดนโจมตีบ้างอะไรแบบนี้ แล้วกว่าเลือด 2,000 จะไหลไปสู่ หลักหน่วยแบบนี้หลักสิบแบบนี้โอ้โหใช้เวลาในการเล่นนานมากๆนะ อย่างต่ำก็10นาทีอ่ะ 5 ถึง 10 นาทีได้อ่ะ ถ้าเราไม่มีอาวุธดีๆก็ใช้ระยะเวลานานกว่านั้น เฮ้ยแต่บางทีก็มีสายแบบสายโหดนะสายโหดก็คือเอาไม้จิ้มฟันมาสู้อ่ะ โอ้โหบอกเลยว่าคุณเก่งมากคุณยอดเยี่ยมมากถ้าใครใช้ไม้จิ้มฟันมาสู้ คือมันตีเข้าทีละหน่อยเดียวเราต้องใช้ระยะเวลาในการตีเท่าไหร่กันเนี่ย คือผมไม่เอาคนนึงนะเพราะว่ามันเสียเวลา นอกจากเสียเวลาเล่นแล้วยังเสียเวลาชีวิตด้วยนะครับก็เอาเท่าที่เราแบบ พอดีกับเราแล้วกัน คือแบบนี้เราก็ยังพอสู้ได้สู้ไหวก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะ เอ้ยเลือดลด โอเคครับก้าวสู่หลักสิบแล้ว โอเคเดี๋ยว กลับมาเป็นโหมดปกติ <laughs> ไม่ต้องเร่ง โอเค อีกทีเดียวครับเห็นไหมเลื่อยทำ damage ตั้ง15เรียบร้อยกระเด็น เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าได้แต้มบันนี่300เลยเหรอ โหได้เยอะมากเลยนะแบบนี้ มีโอกาสที่จะแบบปลดล็อก ไข่ถึง อีก 2,000 ใบเลยนะจากปกติ 2,000 ก็ได้อีก 2,000 เป็น 4,000 เลยนะ ถ้าได้ถึง 4,000 หรือได้2รอบนี้ผมไปลุยบังเกอร์อัลฟาต่ออีกรอบนะแต่ว่าไม่ไปเล่นหมดยากอะสักชั้นหนึ่งก็ได้ แต่คงไม่อัดละคงเดี๋ยวอัปเดตปัจจุบันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์อะไรเข้ามาใหม่หรือยังไงยังไม่ได้เข้าเลยวันนี้ เมื่อวานแค่เข้าไปปั่นสล็อตอย่างเดียว ไม่ได้เล่นอะไรเยอะ อาจจะต้องไปเล่นด่านโซนหิมะ ต่อนะครับเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเข้ามาเนาะ เอ้ย <laughs> กลิ้งเข้าไปเฉยเลยลืมเปลี่ยน ต้องย่องเบาไปตีด้านหลังครับ damage จะได้คูณ3นี่ ตอนนี้หมาใช้งานไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า น้องเหนื่อยแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้พกขนมมาให้น้องกินด้วยนะ ผมเอาปืนเจาะเกราะมายังอะอยู่ที่รถปะ นี่ มันขาดไม่ได้นะ ปืนเจาะเกราะเนี่ย มันต้องใช้ครับ อย่างที่บอกว่าไอ้ตัวนั้นน่ะ เฮ้ยแต่มีน้องคนนึงบอกว่าให้ปีนบันไดหนี ปีนทันหรือเปล่า มันปีนไม่ทันนะ ปิดประตูก็ไม่ได้นะครับ ต้องสู้อย่างเดียว หรือเขามีเทคนิคอื่น โอ้ยลม มันทำอะไรฉันเนี่ยฮึ อ๋อลืมไปต้องสู้ตัวนี้ใช่ไหมไอตัวนี้ต้อง พยายามวิ่งรอบมันนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจตัวที่มันตบเราอะสนใจไอตัวที่มันพ่นพิษก่อน ชุดเราจะพังก็เพราะไอตัวนี้แหละ แล้วผมตายก็เพราะไอตัวนี้ด้วย แรกๆที่เล่นน่ะนะ โอเคชั้นล่างเคลียร์หมดแล้วต่อไปก็ชั้นบนครับ ชั้นบนก็ต้องใช้ปืน M16 หรือไม่ก็ AK ในการยิง เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมีด <laughs> ห้อยอย่างนั้นนะ คุณพระบั๊กเลยนะเห็นไหม เฮ้ยผมไม่ได้ถือมีดนะ เฮ้ย ดูดินะที่มือมีมีดเฉยเลย หายยังอ่ะอ๋อหายแล้วเมื่อกี้เป็น <laughs> เมื่อกี้มีบั๊กนะครับ อยู่ถือมีดเฉยเลย สแกนอันนี้เอ้ยเดี๋ยวต้องจัดการซอมบี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวจะโดนเนี่ย <laughs> มันถือมีด <laughs> มีความบั๊กเบาๆ โอเคลุยข้างล่างครับข้างล่างจะมีตัวพ่นพิษนะทุกคน เนี่ยตัวละลายกรดเนี่ยแหละไอตัวทำลายชุดแล้วกันเรียกแบบนี้ง่ายๆ แต่ก็จัดการได้อยู่นะ อีกที่หนึ่งเรียบร้อยครับ สแกนโอ้ยวันนี้ได้กล่องรถยนต์เหรอ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอเคมากี่ตัว โอเคครับมา2ตัวนะไอตัวนี้ไอชุดหนามา2ตัวก็ยังจัดการได้อยู่ แต่ไอตัวพุ่งพิษเนี่ยน่ารำคาญเรียบร้อย เนี่ย <laughs> ทำไมมันมีปืนเอ้ยมันมีดาบด้วยวะ ดาบห้อยอยู่น่ะ เห็นป่ะเหมือนผมถือดาบอ่ะจริงๆผมไม่ได้ถือดาบอ่ะน่ะ บักจ้า ผมไม่ได้ถือดาบมันน่ะ คนอะไรถือดาบกับปืนในมือเดียวกันคุณพระ มันถือไม่ถนัดนะ เดี๋ยวขึ้นไปสแกนกล่องก่อนครับ ก็คือเคลียร์เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านดูซิว่าจะได้ ชุดใส่เพิ่มไหมนะ ถ้าสมมติได้ชุดใส่เพิ่มเดี๋ยวคลิปหน้าใส่ให้ดูเลย สแกนกล่องเรียบร้อยนะครับ แต่เสียดายอย่างเดียวว่า กล่องที่เราสแกนได้ไม่มีกล่องถิ่นฐานเนาะ แต่อย่างว่านะเราได้กล่องถิ่นฐานไปแล้ว 3-4 ครั้งติดแล้วเนาะ มันก็เลย <laughs> ส่งกล่องอันนี้มาให้บ้าง ส่วนกล่องชิ้นที่4เนี่ยคงต้องอีกพักใหญ่ๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่าพอผมเล่นถึงตอนนั้นแล้วจะยังมีคนดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่า นะ เพราะว่า คือมันไม่ใช่แค่ผมไง มันอีกหลายๆช่องเขาก็พูดถึงขึ้นมานะครับว่ายอดวิวลดลงเยอะมากเลย แต่เราเข้าใจได้นะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์ม YouTube อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะแพลตฟอร์มวิดีโออ่ะมันเกิดขึ้นเยอะมากครับ สมัยก่อนหน้านี้เราไม่รู้จะดูอะไรเราก็กดเข้า YouTube ถูกไหม แต่เดี๋ยวนี้มันมีแบบ TikTok ใช่ไหมมีอะไรอ่ะ เข้ามาเยอะมากเลยอ่ะ Facebook ยังมีวิดีโออ่ะคิดดูแล้วกันครับ คนก็เลยแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปดูตามความสนใจของแต่ละคนนะเนาะ ก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย คนทำคลิปก็ต้องปรับตัวด้วย เราก็จะให้ไปหวังเหมือนกับในอดีตมันก็ไม่ได้นะ ได้แต่แบบ บอกกับตัวเองว่าเล่นเพื่อความสนุกของเราก็พอแล้ว ส่วนคนจะดูไม่ดูก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เราเลือกกล่องตำรวจนะครับ รูปดาว กล่องแรกรู้สึกว่าไม่คุ้มครับ ได้ไม้เบสบอลมานี่กรี๊ดเลย <laughs> เอากล่องนี้แล้วกันครับ กล่อง3 กล่องตำรวจ ดูสิ ระเบิด C4 1 ลูก โอเค เดี๋ยวจะได้เอาไปใส่ตู้นะครับ ตู้เก็บระเบิด โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะทุกคน เดี๋ยวขอ เราจะเดินทางกลับไปยังบ้านนะครับ แล้วเราไปลุ้นกันว่า แต้มเราได้เท่าไหร่ แต้มเราได้เท่าไหร่ตอนนี้ ตอนแรกเรามาเท่าไหร่นะลืมเนี่ย 11751 ครับ ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวกลับไปบ้านดูซิว่าเราจะ ได้เท่าไหร่ แล้วก็แต้มถึงเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันทำแต้มได้อีกนิดนึง แล้วได้ชุดครบ หรือได้กระเป๋าครบก็ดีนะ จะได้แอบไปเล่นต่อนะครับ จะบอกว่าไอ้ อะไรนะ quest การปล้นของผมตอนนี้เนี่ย เหลือแค่ ตามหาจุด airdrop อีกแค่1จุดเราก็จะไปปล้นบ้านได้แล้วนะ ไม่แน่นะคลิปต่อไปอาจจะเป็นการปล้นบ้านก็ได้นะครับ ก็บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อแบบใคร รอคลิปปล้นบ้านนะ เก็บของแป๊บนึงทุกคน นี่ <laughs> ตู้ใหม่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตู้แครอทด้วยครับ ได้มาใหม่ มันแจกของนะ อะไรที่แจกของเราเอาหมดตอนนี้ ตอนนี้ขาด ตู้สล็อตที่พังแล้ว แต่ว่ายังเก็บฝาไม่ครบเลย ต้องพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดตอนนี้นะครับ 1,000 กว่าฝา ที่บ้านนี่ก็คือ1,001ฝาแล้ว เดี๋ยวค่อยทยอยเก็บเรื่อยๆครับตอนนี้ จัดของแป๊บนึงนะทุกคนนะ แป๊บนึง แล้วค่อยไปลุ้นกันอีกทีครับว่าแต้มเราได้เท่าไหร่ แต่ก่อนจะไปดูแต้มอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ คือคลิปเราจะมีคนเห็นมากก็ต่อเมื่อ 1 มีคนกดไลค์ให้ 2 คือมีคนคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากช่วยดันช่องก็สามารถ กดไลค์ให้กันได้นะ กดไลค์กด ส่งสติกเกอร์หัวใจให้กันได้ภายใต้คอมเมนต์นะครับ เอ้ยถังน้ำมันนี่ผมเอาไปไว้ที่ถิ่นฐานนี่ว่ะ เดี๋ยวเอาไว้เก็บที่ถิ่นฐานแล้วกันถังน้ำมันเนาะ อันอื่นเดี๋ยวต้องเคลียร์เนี่ย อะไรที่มันเราควรคราฟอะไรดีให้มัน ใช้ เยอะๆ ใช้วัตถุดิบเยอะๆเพื่อที่จะมีพื้นที่ในการเก็บ มันถึงเวลาหรือยังที่เราจะไปทำถิ่นฐานให้เต็มที่ ทำ ไอ้นั่นให้สำเร็จ กำแพงเลเวล3เราจะได้ออกสำรวจได้เพิ่มขึ้นฐานรับจ้างจะได้อัปเกรดได้สูงขึ้น น่าจะเร็วๆนี้แหละ โอเค กระเป๋าวางแล้ว ดูในหมาดิ เคลียร์ ถือว่าเคลียร์ของไว้ด้วยนะครับ สายเหล็ก ตอนนี้สายเหล็กนี่คือฟูลมาก บอกเลย ถิ่นฐานนี่คือผมสร้างวัตถุดิบไว้เยอะมากครับ รอผลิตอย่างเดียว ขอดูแต้มหน่อย เอ้ย ได้2อันจริงด้วยทุกคน ได้ 4,000 แต้มครับ 4,000 ไข่ 4,000 ฟอง เอาชุดก่อน ชุด 1,500 1,500 ก็เป็น 3,000 นะ เฮ้ย เหลือ 1,000 ได้กระเป๋าอีก1ใบครับ แล้วเราจะเหลือกระเป๋าอีกอันนึงไว้ทำไมถูกปะ เดี๋ยวผมไปลุยที่บังเกอร์อัลฟาในโหมดยากสักชั้นหนึ่ง น่าจะเพียงพอต่อการได้กระเป๋าหนึ่งอันนะครับ โอเค แต่ไม่ได้อัดแล้วนะ ไม่ได้อัดคลิปแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะเป็น อาจจะพยายามไปปล้นบ้านให้ได้ เดี๋ยวดูก่อนละกันนะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้อัดเพิ่ม <laughs> กำลังเคลียร์คลิปมาทำคลิป short อยู่ทุกคน สามารถไปดูคลิป short กันได้นะครับ มีหลายเกมอยู่ เป็นคลิป short ที่ไม่มีเสียงพากย์นะครับ แต่จะเป็นแบบว่าบอก trick บอกข้อมูลอะไรแบบนี้ ความรู้ในเกมนิดๆหน่อยๆครับ ไปแวะดูกันได้ กดไลค์ให้กันได้นะ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ทุกคนโอ้ยดูชุดดิ เฮ้ย ไม่คิดว่าจะได้